ช่วงเท่าแก่มือโปร
ช่วงเถ้าแก่มือโปรสัปดาห์นี้ครับผมอยู่กับคุณสามารถบุญทลาทิพย์ครับประธานบริษัทโปลีเคมอินเตอร์กรุ๊ปประเทศไทยจำกัดมหาชนนะครับแล้วก็ท่านยังเป็นอดีตนายกสมาคมธุรกิจแฟรนไชส์และ SME ไทยครับซึ่งเป็นต้องบอกว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านธุรกิจ SME ของเมืองไทยคนหนึ่งทีเดียวครับคุณผู้ชมครับสวัสดีครับพี่สามารถครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณสมพงษ์ครับ
ครับผมพบกันอีกแล้วครับพี่ครับ
ครับ
นะฮะ ช่วงที่ผ่านมาพี่สามารถเดือนเศษก็น้ำท่วมนะบ้านเรานะฮะก็เป็นสภาวะที่เกิดขึ้นนะครับแต่ว่าน้ำท่วมตอนนี้น้ำก็เริ่มลดแล้วพี่
ครับ ครับ ครับ
นะฮะก็วิถีชีวิตเริ่มกลับมาปกติฮะ
ครับ
พี่น้องเราเริ่มกลับมาทำมาหากินธุรกิจ SME ธุรกิจ OTOP นะสินค้า OTOP ก็เริ่มกลับมาผลิตเหมือนเดิมแล้ว
ครับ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 
นะครับก็เริ่มทำมาหากิน ท่ามกลางวิกฤตก็ยังมีโอกาสใช่ไหมพี่
ครับ
นะจริงๆมันยังมีหลายๆธุรกิจที่สามารถทำได้หลังน้ำลดใช่ไหมฮะ
ครับ
ฝากขอไอเดียพี่สามารถหน่อยมีธุรกิจไหนบ้างพี่ที่พี่น้องเราคุณผู้ชมที่ดูอยู่เนี่ยสามารถทำได้พี่
ครับ ครับท่านผู้ชมทางบ้านครับ
ครับผม
ในฐานะที่เราอยู่ในแวดวงธุรกิจแฟรนไชส์
ใช่ครับ
ธุรกิจหลัง น้ำท่วมเนี่ยนะฮะไม่มีธุรกิจอะไรดีเท่ากับธุรกิจบริการ
ครับผม โอ้ฮะใช่
บริการนี่ครับสำคัญที่สุด
ครับ
เอาง่ายๆวันนี้รถยนต์
อืม
หลายพันคันที่มีปัญหา
ใช่
ต้องใช้คำว่าธุรกิจบริการ จะทำที่บ้านก็ได้หรือไปที่ศูนย์ก็ได้หรือจะทำอย่างไรเนี่ยมันต้องมืออาชีพ
<laughs> ครับ อืม ครับผม อ๋อ
นะครับและอีกส่วนหนึ่ง
ครับพี่
บ้านเรือน
ใช่ใช่
ถูกไหมฮะวันนี้เนี่ยผมอยากจะให้ชาวบ้านหรือว่าเรียกว่าภูมิปัญญาชาวบ้านเนี่ย
ครับพี่
มาดูว่าใครบ้างที่ทำสวนเป็น
ครับ
ทาสีเป็นซ่อมบ้านเป็น
อืม ครับ
นี่คือช่วงน้ำลดที่เรียกว่าโอกาสดีสำหรับผู้ชมทางบ้าน
ครับ เป็นธุรกิจบริการที่ทำได้ง่ายๆใช่ไหมฮะ
บริการ ง่ายๆ สถาบันการเงินก็เป็น
ครับ
ให้การสนับสนุนไม่ว่าภาครัฐไม่ว่าภาคเอกชนเขายินดีสนับสนุน
พร้อมหนุนรัฐบาลเนี่ย
รัฐบาล
สนับสนุนเต็มที่เลย
เราไม่ได้ชมรัฐบาล
ครับ
รัฐบาลประกาศชัด
ใช่ฮะ
ส่งเสริมวิกฤตน้ำท่วมหลากหลายวิธีอย่างเงี้ย
ครับ ใช่ ฟื้นฟูอาชีพพร้อมเลย
ฟื้นฟูอาชีพ อ้าวสมมติวันนี้คุณทำขน
ครับ
มจีนง่ายๆ
อืม
สมมติขนมจีนนี่นะ
ครับ
คุณขนมจีนแม่ประยูนแล้วกัน
ครับ
ทำให้อร่อย
ฮะ
แล้วก็สร้างแบรนด์ขึ้นมา
ครับ
แล้วก็ไปติดต่อ iBank ขายแฟรนไชส์ขนมจีน
ใช่ ครับ
คุณก็ผลิตโรงงานน้ำจีนทั่วประเทศแค่นี้ก็เกิดแล้ว
ใช่ อา
ง่ายๆเลย
ถูกต้องแบงก์รัฐหลายที่พร้อมสนับสนุนธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยหรือ iBank ที่พี่สามารถพูดถึง
ทุกแห่งนี้คอนเสิร์ตออมสิน
ธนาคารออมสินก็ได้ SME Bank ก็ได้
ใช่
นะฮะธนาคารของภาครัฐนะฮะต้องบอกว่านายกยิ่งลักษณ์ท่านโอ้ส่งเสริมมากเลย
ส่งเสริมมากแต่ว่า
นะครับสนับสนุนจริงๆครับ
วิธีคิดเขาคิดไม่เป็นเขามีสูตรแต่เขาคิดไม่เป็น
ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงใช่ไหม
ไม่จะเริ่มยังไงก็แบบว่าคุณเอาขนมจีนเนี่ยที่ทำอร่อยที่สุด
ครับ ฮะ
ในหมู่บ้านของคุณประกวดกันเลยนะ
ครับ ครับ
วันนี้งาน อะไรก็แล้วแต่ในหมู่บ้านเนี่ยประกวดทำขนมจีน
ครับ ครับผม
พอได้น้ำยาหรือว่าอะไรอร่อยที่สุด
ครับ
คุณก็จดสูตรไว้เลย
อืม
จดสูตรไว้เลยถ้าใส่อะไรเท่าไหร่สมมติอย่างนี้นะ
ครับผม
พอได้สูตรปุ๊บคุณก็ตั้งแบรนด์
อืม
แม่ประยูนขนมจีนสมมติอย่างนี้นะฮะ
ครับ
คุณก็ไปเลย ถูกไหมทำรถเข็น
ครับ
คุณก็เอารถเข็นไปตั้ง
อา
แม่ประยูนเจ้าเดียวแห่งประเทศไทย ใครก็ทาน
<chuckles> ครับผม
รถผ่านไปผ่านมาก็ทาน
ครับ
อย่างนี้ก็เรียกว่าการสร้างอาชีพ
ครับ
เถ้าแก่โดยไม่ต้องใช้เงิน
ครับพี่สามารถครับพูดถึงตัวธุรกิจโปลีเคมนะ
ครับ
ที่เป็นศูนย์พิทักษ์ความงามรถยนต์แบบครบวงจรเราก็ทำมา30ปีเกือบ100สาขาแล้วผมทราบว่าพี่มีโครงการใหม่ที่ทำเรื่องของศูนย์ล้างรถมอเตอร์ไซค์ด้วยเหรอครับตอนนี้เราเริ่มแล้วใช่ไหมครับ
มอเตอร์ไซค์ คือตอนนี้เนี่ยศูนย์มอเตอร์ไซค์เนี่ยเราได้รับการสนับสนุนจาก
ครับ
iBank
อ๋อ
ที่บอกว่าใครมีเงิน ไม่มีเงินสมมติอย่างนี้นะฮะ
ครับ ไม่มีเงินทุน
ทุนเนี่ย iBank ให้เงินสนับสนุนถึง
ครับ
300,000 บาท
โอ้เหรอครับ
200,000 300,000
ครับ
เพียงแต่คุณกลับไปอยู่ที่บ้านคุณ
อืม
สมมติคุณอยู่อุดร
ครับ
ถูกไหมครับ
ใช่ครับ
เผอิญมีที่หน้าบ้านอยู่
ครับ
ถูกไหมครับชุมชนติดกับตลาดคุณก็ไปเปิดทำเลใช้ได้
อา ทำเลใช้ได้เลย ครับ
คุณก็ไปทำ ค่าก่อสร้างอุปกรณ์
ครับ
iBank ให้คุณ 100%
อืมครับ
แต่ว่ามีข้อแม้คุณต้องมีที่ของคุณเองนะอย่าไปขโมยที่เขามาอย่างนี้มันคงไม่ได้ใช่ไหมฮะแล้วคุณก็รวมตัวกันระหว่างบุคคลเช่นคุณอาจจะมีพี่น้องมีคุณพี่คุณน้อง
ครับ อืม คนในครอบครัว
ครอบครัว
อาช่วยกัน
คุณก็เปิดศูนย์มอเตอร์ไซค์โปลีเคม
ครับ
คุณก็เปิดได้
เปิดได้นะ
คิดดูมอเตอร์ไซค์ตอนนี้17ล้านคัน
ตลาดใหญ่มาก
โอ้
ทั่วประเทศ
ไปที่ไหนก็เจอบาง
บางบ้านมี 2 คัน
พูดยังไง
ครับ
ต่างจังหวัดที่ไหนก็มีเต็มไปหมด
ใช่ครับ
แล้วเขาจะไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องที่ไหน
ครับ
ถ้าไม่มาที่เราถ้าเราเป็นมืออาชีพ
ครับ อืม
นี่ง่ายๆเลย
ครับ
เราก็ขายน้ำมันเครื่อง
ครับ
นะครับแล้วก็ดูแลรถมอเตอร์ไซค์เขา
ครับ
เราอย่ามองว่ามันเป็นกำไรที่ มหาศาลแต่ว่ามองว่าเราได้ความรู้มหาศาลแล้วเราก็ขยายเรื่อยถูกไหมฮะแต่ถ้าเริ่มต้นวันนี้30ปีเขาก็อาจจะมี100สาขาเหมือนผมมีอยู่
ครับ <chuckles> ครับใช่ ใช่ครับ
แต่ถ้าผมเริ่มวันนี้ผมก็อาจจะมีแค่สาขาเดียวถูกไหมครับนี่อันเดียวกัน
อืม ถูกครับ
เริ่มวันนี้อีก10ปีเขาก็ไปขยาย
ครับ
แล้วก็ไม่ใช่ขยายแค่นี้นะ ไปได้ทั่วโลก
ครับศูนย์ล้างรถมอเตอร์ไซค์โปลีเคมเนี่ยก็เปิดไปแล้วหลายที่
ครับ เปิดหลายที่หลายที่แล้วตอนนี้กำลังสร้างอยู่ภาคใต้เราหลายแห่ง
ใช่ไหมครับที่เราเปิดไปแล้ว เหรอครับ
ที่กำลังจะเปิดอยู่เร็วๆนี้นะฮะ
อืม
คิดว่าเราคงจะเปิดตัวเนี่ย อาจจะหลังปีใหม่นะครับ
ครับผม
ถ้าท่านใดที่ชมรายการของเรา
ครับ
ยังหลับอยู่นะฮะตื่นขึ้นมา
ครับ ครับ
มาคุยกับเราหลังปีใหม่
ครับ
ว่าปีใหม่แล้วเนี่ย
มาทำศูนย์ล้างรถมอเตอร์ไซค์
มาทำศูนย์ล้างรถมอเตอร์ไซค์กันนะครับตอนนี้คุณก็เริ่ม
อา
เดินไปดูมอเตอร์ไซค์หน้าบ้านก่อน
ครับ
นะครับอย่างสมมติเอา ผู้ชายมาเป็นคนล้างมอเตอร์ไซค์
ครับ
สุภาพสตรีเปิดร้านกาแฟกับร้านก๋วยเตี๋ยว
ครับ
ซึ่งรายการของเราก็ส่งเสริมร้านก๋วยเตี๋ยวกาแฟอยู่แล้ว
ใช่ครับ
คุณก็ไปเปิด ใช่ไหมฮะเพียงแต่คุณเดินมาหาไอ้แบงค์อย่างเดียว
ครับ อา
ไอ้แบงค์ก็จะแนะนำว่าคุณอยากทำอะไร
ครับมีเงินทุนไหมขาดเงินทุนเรื่องอะไรเท่าไร
ซึ่ง หลัง น้ำแห้งเนี่ยไอ้แบงค์ประกาศชัดว่าอยากจะส่งเสริม
ครับ ใช่ครับ
ถูกไหมฮะฟื้นฟูด้วยซ้ำไป
ใช่ครับก็อย่างที่พี่สามารถบอกคุณผู้ชมครับในหลายๆชุมชนนะสามารถเปิดศูนย์ล้างรถมอเตอร์ไซค์ประจำชุมชนได้รถมอเตอร์ไซค์มีอยู่แล้วนะครับการเปิดศูนย์ล้างมอเตอร์ไซค์ก็เป็นการให้บริการกับคนในชุมชนอย่างนี้อย่างภาครัฐนะคุณผู้ชมครับต้องบอกว่าตอนนี้กำลังสนับสนุนโครงการที่เรียกกันว่าโครงการ SML เนี่ยนะส่งเสริมให้ชุมชนให้ชาวบ้านเนี่ยทำธุรกิจกันในชุมชนนะฮะอาจจะเป็นโรงน้ำดื่มบ้างนะฮะเป็นร้านสะดวกซื้อในชุมชนตู้น้ำมันชุมชนหรืออะไรต่างๆเนี่ยนะเพื่อให้เกิดรายได้จริงๆเรื่องของโครงการทำศูนย์ล้างรถมอเตอร์ไซค์ประจำชุมชนก็น่าจะทำได้ใช่ไหมพี่
อืม อืม ได้ทำได้ได้ทำได้ทำได้
เพื่อให้ชุมชนดูแลกันทำได้ไหมคอนเซปต์เนี้ย
ทำได้เลยเพราะว่าทุกบ้านมีมอเตอร์ไซค์อยู่แล้ว
ครับ ครับ
เพียงแต่วันนี้เนี่ยเอาคนมารวมตัวกันเพื่อจะฝึก
ฮะ
แล้วก็สู่ตลาดใหญ่
ครับผม
ใช่ไหมอำเภอก็ไปจังหวัดจังหวัดก็ก้าวไปต้อง
ครับ
จังหวัดใกล้เคียงได้
ฮะ
นี่ก็คือวิธีการคิด
ครับผม
ครับ
ก็เกิดรายได้ในชุมชนนะฮะถูกไหมฮะบริการก็บริการกันเองในชุมชนนะฮะรายได้ที่เกิดขึ้นก็เอามาแบ่งปันกัน
ครับ ถูกต้อง ใช่ถูกต้องถูก
นะฮะสิ้นปีใช่ไหมพี่
ใช่
นะชุมชนก็มีรายได้เข้มแข็งขึ้น
คือทุกวันนี้นะชุมชนนี่เข้มแข็งเพราะอะไรมีการรวมตัวกันออมอยู่แล้ว
ครับ ครับ
มีสหกรณ์เล็กสหกรณ์ใหญ่
อืม
สมมุติวันนี้สหกรณ์ครูมีเงินมหาศาล
ครับ
เราก็ไปดึงครูมา
อืม
ซึ่งครูเขาอยากจะมี sideline อยู่แล้ว ใช่ไหมฮะ
ใช่ๆมีอาชีพเสริม
ก็ไปหน้าโรงเรียนเนี่ยบอกครู
<chuckles>
นะคุณเอาเงินออมของสหกรณ์ครูมาเปิดศูนย์มอเตอร์ไซค์หน้าโรงเรียน
ครับ อืม ครับผม
ถูกไหมครับชุมชนเพราะโรงเรียนอยู่ที่ไหนชุมชนอยู่ที่นั่น
ฮะ ครับ
ก็อย่างน้อยเนี่ยเด็กที่ว่างงานเสาร์อาทิตย์ก็ไปล้างมอเตอร์ไซค์
ฮะ ครับ
เด็กก็จะไม่ได้ไปมั่วสุมเรื่องยาเสพติดนี่ก็คือส่งเสริม
ใช่ๆอืม
เพราะเด็กมันโตโตโตขึ้น
ครับ
พอเขาจบเขาก็บอกว่าไปเป็นเถ้าแก่ดีกว่าเพราะรู้เรื่องจากโรงเรียนแล้ว
อืม ครับ
นี่ก็ง่ายๆเลยนะ
ฮะ
แล้วเงินมหาศาลอยู่ในสหกรณ์ครูเนี่ยที่อยู่ในกลุ่มพวกเรา
ครับ
แต่เขาเอาเงินเหล่านั้นเนี่ยไปซื้อมอเตอร์ไซค์เราไม่ว่าแต่มาธุรกิจด้วยได้ไหม
ครับ ใช่เพื่อเป็นช่องทางในการสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้คนได้ด้วยอย่างศูนย์ล้างรถมอเตอร์ไซค์ต้องบอกว่าทำไม่ยากคุณผู้ชมครับโปลีเคมเองมีประสบการณ์นะทำมาก่อนนะครับพร้อมจะให้คำปรึกษาแนะนำให้
ใช่ไหมนะ ใช่ ครับ
เรียกว่าการอบรมนะฮะวิธีการล้างรถต่างๆหรือแม้แต่ผลิตภัณฑ์ที่โปลีเคมมีอยู่เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่ามีคุณภาพซึ่งเราเป็นโรงงานเองใช่ไหมพี่
ครับ วิธี ใช่โรงงานเองเราเป็นโรงงาน
นะผลิตเองนะครับพร้อมจะสนับสนุนผลิตภัณฑ์คุณภาพแบบนี้เพื่อนำไปให้บริการลูกค้าในชุมชนต่างๆนะฮะ
ผลิตเองเลย ครับ ครับ ครับ
ก็ทำให้รถท่านสวยงามนะฮะ
ครับ
ก็นี่แหละฮะเป็นธุรกิจบริการที่เริ่มต้นได้ง่ายๆอย่างที่พี่สามารถบอกทุนก็ไม่ต้องเยอะใช้เยอะเลย
เอางี้ ครับ ลงไม่ต้องใช้เยอะ
ครับ
นี่ก็คือเหตุผลที่บอกว่า รายการของเราเนี่ยส่งเสริมจริงๆนะขออย่างเดียวว่าให้ผู้ฟังทางบ้านเปิดดูแล้วก็เรียกคนที่ไม่ได้ดู
ครับ ใช่ ครับ
คือตอนนี้นะปัญหาคุณปฐมพงศ์
ครับผม
คือคนแก่ดู
ครับ
เด็กไม่ได้ดูรายการเรา
อืม
เป็นไปได้ไหม
ครับ
อัดทีวีถ้ารายการเฒ่าแก่มือโปรมาอัดเอาไว้แล้วให้ลูกหลานได้ดู
อืม ครับ ครับ
ว่านี่ลูกวันนี้เนี่ยมีคนมาสอนอย่างนี้
ครับ
แล้วลูกไปพบเขาเลย
ครับ
ไม่มีตังโทรมาเราจะได้ค่ารถมา ใช่ไหมเราก็ยินดีเพียงแต่ว่าอย่ามาคนเดียวนะ
<chuckles> ใช่ครับ อืม
มาเป็น10คนนี่เรายินดีต้อนรับ
ครับผม
ถ้ามาคนเดียวเราไม่มีเวลาต้อนรับ
ใช่
สมมติวันนี้รายการของเราฟังแล้วเนี่ยนะคนเดินมาในโทรศัพท์มาหาคุณปฐมพงศ์ว่า200คน
ครับ
เราเปิด ดูแลโรงแรมหลักสูตรขึ้นมาเลยอบรมให้เลย
หลักสูตร อบรมให้เลยใช่ไหมครับ ครับ
คุณอยากจะทำอะไรบอกมา
อืม
เราก็ไปหา พันธมิตรที่เรียกว่าเครือข่ายพวกเราในสมาคมเนี่ยมาสอนให้
ครับ ใช่ครับ
เนี่ย ขออย่างเดียวว่า
ครับ
ให้เดินมาอย่างเดียว
อืม
ถูกไหมฮะ
ใจพร้อมพร้อมจะลุย
และ ขอใจพร้อม อย่ามองว่า
ครับ
เสื่อผืนหมอนใบเนี่ยเขายังไม่รู้ว่าทำอะไรเลยแต่นี่มาเรามีเป้าหมายชีวิตให้
ครับ อืม
มีธุรกิจให้
ครับ
ขอให้มาอย่างเดียว
<chuckles>
พูดยังไงรายการที่เราออกเนี่ยนะฮะไม่มีคำว่าสอนจน
ครับ ครับ
สอนรวยอย่างเดียว
นี่ท่านผู้ชมครับ
เนี่ยคือ อุดมการณ์ของพวกเราถ
คูรับผมใช่
กไหมฮะ คือขอให้เขามาแล้วก็โทรศัพท์นัดกันว่า วันเสาร์นี้อยากจะมา100 คน
ครับ
มาปรึกษาเราก็จะบอกรัฐบาลได้
อืม ครับ
ว่าจะมีคนเนี่ยนะอยากจะมาศึกษาวิชาชีพเนี่ยนะ 100คน
อาอยากจะมาอบรมอาชีพ
รัฐบาลก็เปิดนะจะไปกระทรวงไหนที่ไหนเขาก็กรมแรงงานเขาก็พร้อมกระทรวงพาณิชย์ทุกอย่างเขาพร้อมหมด
ใช่ครับ อา พร้อมอยู่แล้ว
พร้อมที่จะ
ครับ
รับคุณนะ
ครับ
มาช่วยกัน คุยใช่ไหมฮะเช่นคุณอยากจะคุยเรื่องอะไร
ครับ ใช่ อืม
ถนัดอะไรเราก็หาคนมาให้
ครับ
อย่างนี้รายการถึงจะมีมูลค่า
ครับผมนี่ฮะก็เป็นการช่วยเหลือพี่น้องผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะครับต้องบอกว่าน้ำลดแล้วครับตอนนี้เราต้องช่วยเหลือเยียวยาแล้วก็ฟื้นฟูอาชีพครับเพื่อให้พี่น้องเรามีอาชีพนะครับแล้วก็ได้ทำอาชีพในสิ่งที่ตัวเองชอบและถนัดกับภาครัฐพร้อมหนุนครับ
ถูกไหมครับ ครับ ครับครับ ครับ
วันนี้มีมุมมองที่น่าสนใจมากนะครับจากพี่สามารถนะครับซึ่งก็เป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องของธุรกิจ SME ครับคุณผู้ชมครับเป็นอดีตนายกสมาคมธุรกิจแฟรนไชส์และ SME ไทยนะครับท่านก็ยังเป็นเจ้าของธุรกิจโปลีเคมซึ่งดูแลเรื่องรถยนต์ดูแลเรื่องมอเตอร์ไซค์
ครับ
แล้วก็มีโครงการดีๆที่พร้อมที่จะเปิดโอกาสให้พี่น้องในชุมชนต่างๆนะครับได้เป็นเจ้าของศูนย์ล้างรถมอเตอร์ไซค์โปลีเคมทั่วประเทศทุกชุมชนทุกหมู่บ้านนะ 70,000 หมู่บ้านได้เลยครับคุณผู้ชมครับโทรมาปรึกษาได้
ครับ ถูกต้อง ยินดีเลยยินดี
นะฮะก็พร้อมจะช่วยเหลือฮะพี่น้องทุกคนนะครับพร้อมที่จะให้ไอเดียนะครับแบ่งปันประสบการณ์นะครับเพื่อนำไปสู่การสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้นะครับในช่วงเถ้าแก่มือโปรสัปดาห์นี้ครับเรามีประสบการณ์ที่โอ้โหเรียกว่า
ครับ
มีคุณค่ามากครับจากมือโปรของเราครับที่สามารถที่มาให้ความรู้ให้ไอเดียให้ประสบการณ์กับพี่น้องแฟนๆรายการทาง
ครับ
Asia Update ครับก็ต้องขอบคุณพี่สามารถมากครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณสมพงศ์ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณมากครับ คุณผู้ชมครับช่วงต่อไปพบกับช่วงเรียนเบเกอรี่กับดีเบตครับเชิญครับ เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมครับตลอด 4 ช่วงของรายการ SME มือโปรสัปดาห์นี้ครับก็ต้องบอกว่าเป็นลู่ทางในการสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับพี่น้องทั่วประเทศครับรับปีใหม่ครับปี 2555 ครับเราเริ่มต้นทำธุรกิจครับดูลู่ทางในการทำมาหากินกันครับว่าอาชีพไหนที่ท่านชอบและถนัดครับแล้วก็สามารถที่จะทำได้ในพื้นที่ของท่านนะครับต้องบอกว่าหลายๆอาชีพครับเป็นลู่ทางที่น่าสนใจที่นำไปสู่การสร้างรายได้ให้กับพี่น้องได้ครับอย่าลืมครับคุณผู้ชมท่านใดครับมีธุรกิจที่น่าสนใจอยากออกรายการครับสามารถแนะนำเข้ามาได้นะครับตามเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้ครับรายการ SME มือโปรสัปดาห์นี้เวลาหมดแล้วครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับผมปฐมพงศ์อัครศรีและทีมงานต้องลาไปก่อนครับสวัสดีปีใหม่ครับ